ตอนนี้ได้ยินครูอาไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
โอเค ถ้าได้ยินแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าเท่าไหร่อ่ะหน้า58ไหมพอดีว่าครูอาไม่ได้เอาหนังสือเรียนมานักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะในหน้า58นะคะทุกคนเปิดในหน้า58วันนี้นะคะครูอาก็จะมาสอนในเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยแบบไหนนะคะแล้วเราจะต้อง ทำอย่างไรบ้าง ทุกคนเปิดแล้วยังเอ่ย แบบฝึกหัดของคาบที่แล้วใครยังไม่ส่งก็ส่งได้นะคะโอเคเขียนแล้วยังคะ นักเรียนเปิดแล้วยังคะในหน้า80 80เท่าไหร่นะเมื่อกี้80 8 เอ้ย58ไหมเปิดแล้วยังเอ่ย บทที่ นี่นะเรื่องนี้นะคะการใช้ภาษาการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเปิดแล้วยังคะ เปิดแล้วนะคะเราดูนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเพราะว่าแต่เดี๋ยวครูอาจจะให้เขียนด้วยนะคะ เรามาดูนะคะว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยจะเป็นการเขียนสรุปเรื่องราวนะคะหรือเป็นการวาดภาพประกอบเรื่องนะคะก็คือจะมีเรื่องแล้วก็เราสรุปเรื่องที่เราอ่านนะคะ แบบไหนเรามาดูนะคะการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะจะเป็นการเขียนเพื่อแสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่องนะคะทำให้จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะก็คือเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนั่นเองจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ แล้วก็ โดยเขียนนะคะบอกตัวละครในเรื่องว่ามีใครบ้าง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาเราอ่านเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมในเรื่องเนี่ยมันก็จะต้องมีใครคะมีตัวละคร แน่นอนอยู่แล้วจะต้องมีตัวละครว่าในเรื่องนี้มีใครบ้างเราก็ต้องจับใจความสำคัญมีใครมีชื่ออะไรมีอะไรบ้างก็เราก็ต้องจำนะคะแล้วก็สถานที่เกิดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ สถานที่เกิดขึ้นที่ไหนในเรื่องเขาก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าสถานที่เกิดที่ไหนใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในเรื่องคือที่ใดนะคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องจับใจความให้ได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็ต้องจับใจความสำคัญให้ได้นะคะและผลของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วและผลของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้อง สามารถจับใจความได้เรามาดูตัวอย่าง อย่างเช่นตัวอย่างในเรื่องนี้ก็คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแบบเหตุการณ์แบบเหตุการณ์ก็คือเรื่องนี้วันนี้ก็คือตัวอย่างเรื่องประเพณีปล่อยปลา ตรงนี้ครูอาสอนหรือยัง รู้สึกว่าสอนแล้วใช่ไหม สอนแล้วยังเอ่ย
แล้วค่ะ
อะไรนะ
สอนแล้วค่ะ
สอนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วครูอาให้ทำในหน้า61หรือยัง ยังใช่ไหม รู้สึกว่าเรื่องอื่นนะวันก่อนเรื่องอื่นใช่ไหม วันก่อนเรื่องอื่นวันก่อนเรื่องสุวรรณสาม ใช่ไหม ตกลงครูอาสอนหรือยังยังวันก่อนครูอาสอนในหน้า59ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ซอฟรีฟาดีลาครูอาสอนหรือยังเรื่องนี้การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง
ยังค่ะ
ยังนะโอเคเรามาดูนะคะเรื่องนี้ก็คือเรื่องประเพณีปล่อยปลานะคะ เดี๋ยวครูอาจจะอ่านก็ได้นักเรียนก็ฟังนะเรื่องประเพณีปล่อยปลาแล้วนักเรียนก็ตั้งใจฟังหรือนักเรียนเปิดหนังสือประกอบไปด้วยอ่านในใจไปด้วยนะคะหรือจะอ่านให้ดังๆก็ได้เพราะว่านักเรียนจะต้องจับใจความสำคัญนะคะ เรามาดูนะคะ เรื่องประเพณีปล่อยปลานะคะครั้งหนึ่งยังมีพระอาจารย์ที่บวชมานาน จนมีวิชาแก่กล้าที่วัดของพระอาจารย์มีกุลบุตรมาบวชเป็นภิกษุสามเณรกันมาก ครั้งหนึ่งมีสามเณรรูปหนึ่ง ลาพระอาจารย์กลับบ้านเพราะถึงช่วงวันสงกรานต์จึงอยากจะไปเยี่ยมเยียนโยมบิดามารดาแต่ระยะทางไปบ้านไกลมากต้องผ่านถิ่นทุรกันดารและพยันตรายต่างๆ พระอาจารย์จึงตรวจดูดวงชะตาพบว่าดวงชะตาของเณร ต่อนะคะพบว่าดวงชะตาของเณรถึงที่สิ้นสุดแล้ว เดินทางครั้งนี้เณรคงสิ้นบุญแน่ๆแต่พระอาจารย์ไม่กล้าบอกเณร นะคะ เพียงสั่งว่าให้ทำบุญทำทานแล้วรีบเดินทางไปบ้านโยมบิดามารดาโดยเร็วระหว่างทางนั้นเณรเดินผ่านหนองน้ำได้พบปลาในหนองน้ำกำลังจะตายเพราะน้ำแห้งด้วยเป็นฤดูแล้งเณรรู้สึกสงสารและจำคำพูดของอาจารย์ได้ที่ นะคะได้ที่ให้เร่งทำบุญทำทานจึงจับปลาเหล่านั้นมาปล่อยในแม่น้ำเณรทำเช่นนี้จนปลาทุกหนองที่เณรเดินทางผ่านรอดชีวิตหมด เณรเดินทางถึงบ้านโยมบิดามารดาและพักอยู่ระยะหนึ่งก็กลับมาวัดและมากราบพระอาจารย์ตามธรรมเนียมไปลามาไหว้ อาจารย์เห็นเณรยังมีชีวิตอยู่ก็สงสัยมากจึงถามเณรว่าทำสิ่งใดระหว่างเดินทาง เณรจึงเล่าเรื่องที่ตนจับปลาจำนวนมากในหนองน้ำแห้งมาปล่อยที่แม่น้ำอาจารย์จึงเล่าความจริงให้ฟังว่าชะตาชีวิตของเณรสิ้นอายุขัยแล้วแต่ด้วยกุศลที่ปล่อยปลาช่วยสะเดาะเคราะห์กรรมต่างๆและต่อชีวิตเณรมาได้ ชาวบ้านได้รู้เรื่องการปล่อยปลาของเณรจึงจัดพิธีปล่อยปลาในวันสงกรานต์สืบต่อมาจนทุกวันนี้ เรื่องนี้เป็นยังไงนักเรียนพอเข้าใจไหมเรื่องการปล่อยปลาประเพณีปล่อยปลา นะคะ ที่เป็นประเพณีการปล่อยปลาวันจนถึงทุกวันนี้ก็ที่มาจากนี้ก็เพราะว่าเป็นยังไงคะเณรคนนี้แหละใช่ไหมคะ เห็นปลาอยู่ในหนองน้ำกำลังจะตายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งเขาเลยสงสารเขาก็เลยเอาไปจับปลานี่แหละใช่ไหมไปปล่อยในอะไรคะ ในอะไรคะในแม่น้ำทำให้ปลาที่กำลังจะตายเมื่อกี้ก็เลยเป็นยังไงคะก็เลยรอดตาย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่เขา อะไรคะที่เขาเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ประเพณีปล่อยปลานะคะ แสดงว่าในตัวละครในนี้ก็คือเราจับจากเรื่องที่ครูอาอ่านเมื่อกี้ในเรื่องนี้มีใครบ้างคะ มีใครบ้างคะ มีใครบ้างคะ มีใครคะไม่มีใครตอบเลย ตัวละครในเรื่องนี้มีใครคะ นุฟาดีลาอยู่ไหมคะ
อาจารย์และเณร
พระอาจารย์และเณร ส่วนสถานที่ก็คือเกิดขึ้นที่ไหนคะที่เขาบอกไปเมื่อกี้ก็คือเกิดขึ้นถิ่นทุรกันดารแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แบบนี้แหละก็คือลักษณะของโครงเรื่องอันนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้น เรื่องเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเราก็ดูในจากเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าเกิดขึ้นยังไงก็คือเนเนี่ยขอลาพระอาจารย์จะกลับบ้านไปเยี่ยมใครคะไปเยี่ยมโยมบิดามารดาใช่ไหมคะแต่ในช่วงสงกรานต์แต่พระอาจารย์ก็ดูชะตาก็ประมาณว่าดูดวง ดูชะตาดูดวงของ ดวงชะตาของเนนว่า พบดวงชะตาขาดก็คือประมาณว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีอาจจะเกิดเรื่องอันตรายแก่เนนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเนนเขาไม่ได้บอกเนนว่า อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดอันตรายนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกเนนพระอาจารย์ก็คิดอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ เก็บไว้อยู่คนเดียวแล้วก็แค่บอกเนนว่า จะบอกถ้าจะไปกลับไปแล้วนะคะให้เนนเนี่ยทำบุญทำทานบ้าง ระหว่างทางที่กลับบ้าน เขาบอกแค่นั้นเองทีนี้เนนก็เป็นยังไงคะเนนก็ช่วย นำปลาที่อยู่ในหนองน้ำที่กำลังจะตายเนี่ยที่แห้งเนี่ยที่กำลังจะตายเขาก็เลยเอาปลาเนี่ยไปปล่อยปลา ในแม่น้ำทำให้ปลาเนี่ยรอดมานะคะ และสุดท้ายผลของเหตุการณ์เป็นยังไง ผลของเหตุการณ์ก็คือปลาทุกตัวก็เป็นยังไงคะ ก็รอดชีวิตนั่นเองนะคะแล้วก็เนนก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่ากุศลที่เขาปล่อยปลาใช่ไหมคะการที่เขาทำความดีระหว่างที่เขาจะกลับบ้านเนี่ย ที่เขาปล่อยปลาช่วยสะเดาะเคราะห์นั่นเองสะเดาะเคราะห์กรรมต่างๆแล้วก็ต่อชีวิตเนนมาได้นะคะ เมื่อชาวบ้านทราบเรื่องจึงจัดพิธีปล่อยปลาในวันสงกรานต์สืบมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูหน้านี้ นะคะเรามาทำพร้อมๆกัน เดี๋ยวให้ซอฟรีอ่านเรื่องนี้ ซอฟรีอ่านเรื่องนี้เร็วเดี๋ยวเรามาทำกัน หนึ่งสองสามเรื่องลูกโป่งสวรรค์ เรื่องลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์
สวรรค์
เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลูกสัตว์มากมายกำลังไปโรงเรียนอยู่นั้น ลูกแมวเหมียวตัวหนึ่งกลับ ป
ปีนป่าย
ปีนป่ายขึ้นไปนั่ง ในตะกร้าลูกโป่งสวรรค์ แล้วปลดเชือกออก
อืม
ลูกโป่งสวรรค์ หลากสีสันลอยสูงขึ้นจากพื้นดินอย่างช้าๆสู่ท้องฟ้ากว้าง ตะกร้าลูกโป่งสวรรค์ลอยผ่านฝูงนก ลูกแมวเหมียวก็ ถามหานางฟ้านกทุกตัวต่างส่ายหน้าและตอบว่าไม่เคยพบ ผ่านหมู่เมฆลูกแมวเหมียวก็ถามหานางฟ้าเมฆทุกก้อน ก็ตอบว่าไม่เคยเห็นผ่านดวงอาทิตย์ ลูกแมวเหมียวถามหานางฟ้า ดวงอาทิตย์บอกว่า อยู่
อยู่มา
มาหลายล้านปี หลายล้านปี
อืม
ถ้ามีนางฟ้าข้าต้องเห็นดวงอาทิตย์สงสัยที่ลูกแมวเหมียวถามหานางฟ้า ลูกแมวเหมียวจึงอธิบายว่าตัวเองเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง เลยอยากให้นางฟ้าช่วย ดวงอาทิตย์หัวเราะแล้วบอกว่าอย่ามัวเสียเวลา
อย่ามัว
หานางฟ้า เลย
กลับบ้านไปดู
กลับบ้านไปดูคนที่เรียนเก่ง ว่าเขาเรียนกันอย่างไร แล้วจง
ทดลอง
ทดลองปฏิบัติตามตะกร้าลูกโป่งสวรรค์ลอยต่ำลงผ่านบ้าน ลูกหมาที่เรียนเก่งเห็นกำลังทำการบ้านผ่านหน้า
ผ่านบ้านลูกหมี
บ้านลูกหมี
ผู้เรียนดี
ผู้เรียนดีเห็นกำลังเร่งอ่านหนังสือ เมื่อลูกแมวเหมียวกลับถึงบ้านจึงเริ่ม
เป็นคน
เป็นคนขยันและตั้งใจเรียนเพียงไม่นาน ลูกแมวเหมียวก็เรียนเก่งเหมือนเพื่อน
เพื่อน
เดี๋ยวนี้ลูกแมวเหมียวไม่คิด พึ่ง
พึ่ง
นางฟ้าอีกแล้ว
พึ่ง
เพราะลูกแมวเหมียวคิดว่าตนเป็น
ตนเป็นที่พึ่ง
ที่ พึ่งแห่งตน
อ่า
คือ
ต้องพึ่ง
ต้องพึ่งตนเองเท่านั้น ลูกแมวเหมียวก็เรียนเก่ง เหมือนเพื่อนเพื่อน
เหมือน อันนี้ก็คือ ใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับลูกโป่งสวรรค์ทีนี้เวลาเราจะเขียนแผนภาพโครงเรื่องเราก็ได้ จับใจความสำคัญในเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะว่า เรื่องนี้ มีใครบ้าง สถานที่เกิดที่ไหนเหตุการณ์เป็นยังไงแล้วผลของเหตุการณ์เป็นยังไงลักษณะของการเขียน ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาเขียนเลยนะคะเราก็มาเขียนเลยนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นเขียนอะไรคะตัวแรกก็คือตัวละครเขียนเลยค่ะ นักเรียนเห็นพอยต์ไหมคะ เห็นพอยต์ที่ครูอาเขียนไหมคะ
เห็นค่ะ
นักเรียนก็เขียนเลยค่ะในหน้า61ตัวละครมีใครบ้างเอ่ยจากเรื่องที่อ่านไปเมื่อกี้ มี อะไรคะ
ลูกแมวเหมียว
คนอื่นตอบด้วยลูกแมวเหมียวเขียนเลยลูกแมวเหมียวแล้วก็มีใครอีกมีสัตว์อะไรอีก
มี
มีอะไรอีกที่เขาบอกมาเล่ามาเมื่อกี้ มี บอกมาให้หมดเลยมีใครในมีตัวละครอะไรบ้าง ใครบ้าง
มีหมา
มีหมาใช่ไหม มีหมามีลูกหมีมีใครอีก มีฝูงนก ใช่ไหมมีใครอีก
Gapo ni sini.
มีใครอีกคะ มีลูกหมา เขียนมาหมดเลยก็ได้มีลูกหมามีฝูงนก
เอาปากกามา
เขียนแล้วยังเอ่ย มีก้อนเมฆ เขียนแล้วยังคะและมีดวงอาทิตย์ เกี่ยวข้องยังไง นุฟดีลาอารมณ์ดี โอเคต่อไปเขียนแล้วต่อไปสถานที่ตรงนี้เกิดที่ไหนคะ เกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย ใครตอบได้ตอบเลยค่ะเกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย ฮะ เกิดขึ้นบนท้องฟ้าใช่ไหมคะ เหนือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เกิดขึ้นบนท้องฟ้าใช่ไหมคะเหนือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขียนแล้วยังคะ เขียนแล้วยังเอ่ยดูพอยต์เลยก็ได้เห็นพอยต์ไหมคะ ซอฟรีเห็นไหมนุฟาดิลาเห็นไหมฟาฮิดาเห็นไหมคะ นุฟาฮิดา ฟาราวาฮิดา
เห็นค่ะ
เห็นแล้วเขียนเลยค่ะลอกตามครูเลย นะคะ ต่อไป ต่อไปเราก็ต้องเขียนอะไรคะเหตุการณ์ ที่เกิด เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเอ่ยเหตุการณ์ที่เกิด ครูอาทำสีอื่นละกันตรงนี้ เป็นหัวข้อเป็นหัวข้อตัวละคร สถานที่ แล้วก็เหตุการณ์ เหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเอ่ยเหตุการณ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเอ่ย ตอบได้ไหมเอ่ย เหตุการณ์ก็เป็นยังไงคะ ลูกแมวอะไรไงคะเขียนตามครูอาก็ได้ค่ะ บอกได้ไหมบอกได้ไหมเหตุการณ์เป็นยังไงซอฟรี ลูกแมวเป็นยังไงคะ ลูกแมวนั่งตะกร้าใช่ไหมคะ เขียนเลยลูกแมวนั่งตะกร้าลูกโป่งอะไรตะกร้าอะไรคะ ลูกโป่งอะไรคะ ลูกโป่งสวรรค์เพื่อตามอะไรคะ เพื่อตามหาใคร ฮะนูฟา เพื่อตามหา นางฟ้า
ตามหานางฟ้าค่ะ
เพื่อตามหานางฟ้านั่นเองเขียนเลยนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เป็นยังไงต่อเมื่อถาม นักเรียนก็ลอกตรงนี้เลยก็ได้เมื่อถามจากฝูงนกหรือจะเขียนตามเป็นคำพูดของเราก็ได้คำพูดของเราก็ได้เมื่อถามจากฝูงนกใช่ไหมคะ แล้วก็ก้อนเมฆ หรือดวงอาทิตย์ หรือดวงอาทิตย์ กลับไม่มีใครเป็นยังไงคะ กลับไม่มี ใคร เห็น นางฟ้าเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทีนี้ ดวงอาทิตย์ก็เป็นยังไง ดวงอาทิตย์ก็ สงสัยดวงอาทิตย์ก็สงสัย สงสัยใครคะสงสัยว่าลูกแมวเนี่ย ลูกแมวเหมียวเนี่ย จะเป็นยังไงคะ จะตามหา นางฟ้าทำไม สงสัยว่าจะแมวเหมียวเนี่ยจะตามหานางฟ้า ทำไม จากนั้นเป็นยังไงต่อ ลูกแมวก็ตอบ ลูกแมว เหมียว ตอบดวงอาทิตย์ว่า ตอบดวงอาทิตย์ ว่า อยากอะไรคะ อยากเห็น อยากให้นางฟ้าช่วย อยากให้นางฟ้าเนี่ย เป็นยังไงคะช่วย ให้เรียนเก่งอยากให้นางฟ้าเนี่ยช่วย ให้เขาเนี่ยเรียนช่วยให้ เรียนเก่ง เพราะแมวเหมียวเนี่ยอยากจะเรียนเก่งใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ก็เป็นยังไงคะดวงอาทิตย์ก็แนะนำเขาว่า ดวงอาทิตย์ก็จึงแนะนำ ดวงอาทิตย์จึงแนะนำ จึงแนะนำให้ทำตาม คนอื่น ที่ เรียน ที่เรียนเก่งๆที่เรียนเก่งๆดีกว่า ก็คือดวงอาทิตย์ก็คือเขาให้ อะไรคะ ให้เราเนี่ยดูว่าคนอื่นอ่ะคนที่เขาเรียนเก่งอ่ะเขาทำยังไงใช่ไหมบังเอิญว่าเขาเห็นใครคะ เขาเห็นใครคะผ่านหน้าบ้านลูกหมีใช่ไหมผู้ที่เรียนดีเขาเห็นใครคะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเป็นยังไงคะ เขาก็เลยทำยังไงคะรู้ไหมเขาก็เลยสุดท้ายก็คือ แมวเหมียวก็คือเป็นคนที่กลับไปบ้านเขาก็เลยแบบเป็นยังไงคะขยันอ่านหนังสือ เริ่มอ่านหนังสือด้วยตนเอง ใช่ไหมคะพอไม่นานพอเขาทำแบบนี้ตลอดใช่ไหมคะพอไม่นานลูกแมวเหมียวก็เป็นคนยังไงคะเรียนเก่งเหมือนเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ ลูกแมวเหมียวก็คิดว่าเนาะไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนี่เราก็ต้องพึ่งตัวเองเห็นไหมที่เขาบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เพราะนั่นแหละเราอยากจะเก่งเราไม่ต้องไปพึ่งใครไม่ต้องพึ่งให้ใครช่วยเรานี่แหละต้องช่วย ตัวเองต้องช่วยยังไงล่ะเราก็ต้องอ่านหนังสือให้เยอะๆต้องเรียนขยันเรียนขยันทำแบบฝึกหัดขยันอ่านสุดท้ายในที่สุดเราก็ต้องเก่งเราก็ต้องเก่งได้ ใช่ไหมคะ ทีนี้เรานักเรียนก็เขียนเลยค่ะ ผล ผล เดี๋ยวครูอาเขียนอันนั้นใหม่ก็ได้ อันนี้ลอกได้ไหมคะ เขียนได้ไหมคะ เขียนได้ไหมเอ่ย ฟาดิลาเขียนไหมคะ ซอฟรีเขียนได้ไหมคะเดี๋ยวครูอาเขียนสุดท้ายผ
ได้ค่ะ
ลของเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์เป็นยังไง ผลของเหตุการณ์ก็ลูกแมวเป็นยังไงคะลูกแมวเหมียวแมวเหมียวในที่สุดลูกแมวเหมียวเป็นยังไงคะ ลูกแมวเหมียวเป็นยังไงเอ่ยปรับตัวใช่ไหมคะปรับตัวใหม่ โดยการที่เขาเนี่ยขยัน และตั้งใจใช่ไหมคะและตั้งใจอ่านหนังสือ และตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจเรียนนั่นแหละตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน เรียนขึ้น เห็นไหมเราจะเป็นคนเก่งเราไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนนะคะเรียนเก่ง ไม่นานเขียนเลยไม่นานลูกแมวเหมียวเห็นไหมพอเขาตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านแล้ว สักวันหนึ่งลูกแมวเหมียวก็เป็นยังไงคะก็ เริ่ม เรียนเก่ง ก็เรียนเก่ง ก็ ก็เรียนเก่ง เหมือนเพื่อนๆนักเรียนก็เหมือนกันใช่ไหมคะเราอย่าไปตามเพื่อนไม่ใช่เราไปไม่ใช่ไปตามเพื่อน เราอย่าไปพึ่งเพื่อน เราอยากเก่งเราก็ต้องพึ่งด้วยตนเองใช่ไหมคะ ต้องพึ่งยังไงล่ะเราตามเพื่อนได้เพื่อนตามเพื่อนว่าเอ๊ะเพื่อนคนนี้เก่งเขาทำยังไงล่ะอ๋อเขาก็อ่านหนังสือทุกวันเขาตามทำการบ้านตลอดทบทวนที่คุณครูได้สอนไว้อ่านหนังสือบ่อยๆสุดท้ายสักวันหนึ่งเขาก็เก่ง ก็เหมือนลูกแมวนี่แหละเขาบอกว่าเนาะไม่จำเป็นต้องพึ่งนางฟ้าอีกแล้วเราแค่ขยันอ่าน ตั้งใจเรียนมากขึ้นสักวันเราก็อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนๆเก่งเหมือนเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็คือผลของเหตุการณ์ใช่ไหมอย่างที่สุภาษิตว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราก็ต้องพึ่งตนเองสำคัญมากโอเคอันนี้นักเรียนก็เขียนให้เสร็จนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูอาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมส่งเคลียร์งานส่งครูอาด้วยนะคะนุฟาดีลาซอฟรีได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคนะคะตอนนี้เหลือ2คนแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
เราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์